เป็นครอบครัวที่แตกแยกใช้ได้เลยนะ ไม่เหมือนที่คุณแสดงออกตามหน้าสื่อเลยจริงๆ ดูต่างคนต่างอยู่ มีปัญหา ทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน
หมายความว่าไงคะ
ภาพวาด ลายเส้น สีที่ใช้เอ่ยรวมถึงรูปทรงต่างๆในรูปเนี่ย มันบ่งบอกเรื่องราวได้ทั้งนั้นนะคุณ ถ้าลูกสาวคุณเป็นคนวาดภาพนี้จริง ภาพเนี้ยมันก็สะท้อนภาพของครอบครัวในหัวของลูกสาวคุณออกมานั่นแหละ แต่ผมบอกได้เลยนะว่าถ้ามีนักจิตวิทยาคนไหนให้เด็กวาดภาพเนี้ยเขาคงจะรู้เรื่องราวของครอบครัวคุณไปถึงไหนต่อไหนแล้ว
แค่รูปรูปเดียวเนี่ยนะครับ
ถ้าคนเก่งๆอะนะเขาอาจจะรู้ไปถึงความลับของแต่ละคนเลยก็ได้ นี่แหละ ความมหัศจรรย์ของจิตใจคน
สมกับที่เคยได้ยินชื่อเสียงของหมอประมูลมาจริงๆค่ะ
จิตสะกดแค้นดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.